พายเรือจังเลยอยากเข้าเรือจัง ใช่ใช่ เออเมื่อกี้ดับเลยเนาะ โอ้พ่อค้าขายเรือหรือเปล่า โอ้จะขายเรืออยู่แล้ว จริงเหรอไหนอะนั่งไง โอ้จะได้ไปเลย ราคา1 บาทนะ โอเคเอาไปเลย500 บาท โอเคไปได้เลย แล้วเข้า ไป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  ขอให้โชคดีนะ อ้า เฮ้ยเลือดจังไหลแล้วเนี่ย ไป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  ฉันจะเป็นคนขับโอ้ฉันก็เหมือนกัน แล้วเป็น คนนั่ง เออไปแล้วเข้าไปเข้าไปเลย ไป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 เลยโอ้โห โอ้โห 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 โอ้ อยู่เรือก็หยุดเฉยเลยอ่ะ ใช่ใช่ใช่เรือก็หยุดเฉยเลย ต้องหาอะไรแล้วล่ะเราทำยังไงกันดี ถ้าขึ้นทีนี้ โอ้โห มันไปเร็วกว่านี้อีกอ่ะ ไปด้วย นกจมเรือจม เรือจม เรือเราจมโอ้ เรือเราจม เรือเราจม พวกเราอยู่ที่ไหนกัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เร่งน้ำก่อน เร่งน้ำเร่งน้ำเร่งน้ำ เร่งน้ำให้ลึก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  เร่งน้ำใช่ไหมล่ะ เร่งน้ำเลย เร่งน้ำ เอ้ยเอ้ย เร่งน้ำกัน ฉันเจออะไรแปลกๆนะ ไหนอ่ะ ทำไมเห็นมี เนี่ยตรงเนี้ยอู้ฉันเจอแล้วล่ะฉันจะใส่อันนี้นี่ เขาจะใส่อันนี้นี่ เฮ้เฮ้เฮ้ยังไงล่ะ ไปแล้วเข้า ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะอยู่ในน้ำอ่ะ เราไปอะไรกันเมื่อกี้อยู่ๆลุกก็มาเฉยเลยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาดีตรง มาเลย มาสิ เออ เออ ชุด เออ ชุด นี่แน่ ไงเรา ที่แน่ ที่แน่ ไอ้แน่ ฮะ ไอ้แน่ ไอ้แน่ เฮ้ย เอีย อ้าว อ้าว เอ๊ะ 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 อ้าว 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 โอ้ย ฉันจะไปนะพิงไว้แก โอเค ได้เลย อย่าลืมเตรียมชุดด้วยนะ อยู่นี่เลย ฉันเจอชุดแล้ว นี่เอาไป อู้ โอ้ ไปเลย ฟรี โอเค ไปเลย สาม สอง หนึ่ง โอ้ ไม่มีจรวดด้วย โอ้ย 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 วิ ตัวฉันลอย ตัวฉันลอย มันอยู่ที่ไหนกัน อ้าว ว้าว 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 อ้าว หายไปแล้วอ่ะ นี่ ฉันอยู่ตรงนี้ กีมันเยอะมาก ฉันอยากลงแล้ว ได้เลย โอ้ย กำลังจะลง กำลังจะลง โอ้ หัวสั่นเลย อ้าว โอ้ย เออ หุ่นยนต์หาย ลุง เออ ตายแล้ว อยู่หุ่นยนต์ก็หายเฉยเลย